จงสร้างเส้นให้ผ่านจุด P นะครับ แล้วก็เส้นนั้นนะครับจะขนานกับ เอ บี ตรงนี้นะครับแนวคิด นะครับก็คือเรามีเส้นตรง เอ บี นะครับแล้วเราก็มีจุด P เราเนี่ยจะใช้แนวคิดที่ว่า นะครับถ้าเกิดมันมีเส้นที่เราต้องการจริงๆเนี่ย มุม สองมุมนี้นะครับที่เรียกว่ามุมแย้งเนี่ยจะมีขนาดเท่ากัน งั้นตรงนี้ครับเราจะใช้ความรู้เรื่องการสร้างมุมนะครับมาสร้างมุมให้สองมุมนี้มีขนาดเท่ากันเพราะฉะนั้นในขั้นตอนแรกนะครับก็คือจากจุด P นะครับเราจะลากเส้นตรง นะครับให้ตัดส่วนของเส้นตรง เอ บี และผ่านจุด P จากนั้นนะครับเราจะทำการสร้างมุมนี้ นะครับนะครับเป็นเสมอตรงนี้นะครับให้ไปเท่ากับมุมตรงนี้ นะครับงั้นตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเป็นการ copy มุมนั่นเอง วิธีการก็คือนะครับใช้จุดตรงนี้นะครับเป็นจุดศูนย์กลางซึ่งเดี๋ยวจะเป็นจุดยอดมุมนะครับตีส่วนโค้งให้ตัด แขนทั้งสอง จากนั้นยังกลางวงเวียนเท่าเดิมครับใช้จุด P เป็นจุดศูนย์กลางตีส่วนโค้งครับ ครับ ต่อไปเราจะวัดขนาดของมุมก็คือปากมุมนะครับให้ตรงนี้เท่ากันเราก็จะวงเวียนนะครับ วัดความกว้าง นะครับ นี่นะครับแล้วเราก็ใช้ตรงนี้ครับ รอยตัดแขนนี่เป็นจุดศูนย์กลางเขียนส่วนโค้งให้ตัดกัน สิ่งที่เกิดขึ้น นี่ครับ เราก็จะได้ว่า สองมุมนี้นะครับมีขนาดเท่ากันและจะได้ว่าเส้นตรง ซี ดี นะครับ ขนานกับ เส้นตรง บี ซี เพราะมุมแย้งครับมุมแย้งตรงนี้ที่เราสร้างเนี่ยมีขนาดเท่ากันครับ